ใบยั่งยืนการออกจากโรงหมอพี่น้อง สบายดีเด้อทุกท่าน มื้อนี้บ่าวกี้มาแจ้งข่าวดีเนาะ น้องชายครับพอออกจากโรงพยาบาลนะพี่น้อง แพทย์เพิ่น เฮ็ดใบยั่งยืนให้ ใบยั่งยืนการออกจาก โรงหมอเนาะหรือว่าโรงพยาบาลนะพี่น้อง แม่นได้ปิ่นปัวหายดีเศร้าแล้วก็กลับมาเปิดห้านคืนเป็นมื้อแรกพี่น้องเปิดห้านมื้อนี้เนาะ ก็ดีใจพี่น้องที่พ่อกับน้องชายได้หายดีเป็นปกติแล้ว แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติแล้วพี่น้อง ห้านก็กำลังเปิดมื้อแรกเนาะเปิดห้านขายเครื่องมื้อแรก นี่เป็นใบยั่งยืน2อัน2คน เปิดร้านมื้อแรกพี่น้องแถวบ้านเขาเจ้าก็ ยังบ่กล้ามาซื้อเทื่อ เขาเจ้าก็ยังย้านเฮาอยู่เนาะพี่น้อง ก็บ่ตีเพิ่นดอกเพิ่นก็ย้านนะก็น่าจะผ่านไปจัก น่าจะได้10-20วันพุ่นละพี่น้องหลังจากที่เฮาปิดมา10มื้อเต็มๆเนาะ10มื้อเต็มๆปิดร้าน ก็สิ หลังจากที่พ่อกับน้องชาย ได้ปิ่นปัวหายดีเศร้าแล้วก็ เราก็ ไปเฮ็ดเวียกโลดพี่น้อง พ่อก็ได้แต่ว่าก็เฮ็ดเวียกอยู่เรือนนี่แหละยังบ่ทันออกไปทางไหน ได้หยังมาเบิ่งนี่เด้ สบายดีแน่พอ
มาดี
บอกเพิ่นแน่ว่าเช้าเดี๋ยวนี้
เช้าแล้วเช้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นถามเพิ่นเป็นห่วงหลายบอกเพิ่นแน่
<laughs> เช้าแล้วเช้าแล้วจะดีไม่แห้งอ่ะเปิดเจ้าจุบกำหนดอันนั้น
หลายคน ถาม
กักตัวนะ
นี่เด้ใบยังยืน <laughs> สองคน เช้าเดี๋ยวเราก็มาเฮ็ดเวียกต่อ นี่ก็น้องชายก็เช้านะ เช้าคักแล้วบ่สุขสันต์
เศร้าละ
เช้าแล้วน้องชายก็ได้ อันนี้ทุกคนก็ได้กลับมาอยู่ ในครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเบิดพี่น้อง ใช้ชีวิตปกติบัดนี้ หายดีเศร้าได้
กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อี
นี่กี้เพิ่นถ่ายคลิปอันนั้น
บ่
คลิปอีพอเซาโควิด
อืม
ตาเอน้องมะลิเนาะซ้อๆพี่น้อง แขนมันบักใหญ่
กำลังนอน
จักหน่อยพอน้องเกมกับสนิงก็สิได้เอาได้บัดนี้ แม่อูเพิ่นสิเริ่มสิเมื่อละอันนี้แม่นแม่ของ สนิงเอง ก็สิได้เมื่อไปเฮ็ดธุระอยู่นครหลวง มาบ้าน สบายดีลูก
สบายดีไหมลูกสบายดีเอ้ยคือย่างไปจังซั่นลูก
เอาไปใส่แล้ว
เครียดแหละ
น้อยๆเนาะน้องหันผู้ดีซ้ำกัน ซ้ำกับเพื่อนน้องสิใหญ่ก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยกินข้าว ตะเอ น้องเกมเอ้ย
ที่ไหนมัน
เกมเฮ็ดซุปหมูให้แม่เบิ่งแหน่ เฮ็ดซุปหมูให้แม่เบิ่งแหน่ยิ้มงามๆแหน่แม่นไผนี่
คือขี้คุยแท้ๆขี้คุยขี้คุย
สบายดี สบายดีลุงป้าว่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยติดโทรศัพท์ คันลงไปรุมกับแม่นลิ้นแต่กับหมู่ เกมเอ้ย
<laughs> อืม
สายตาผู้
อืม
เกมขี้ดื้อเนาะ ได้พามาเบิ่งเด็กๆ ให้พ่อน้องเก่งเฝ้าห้านทาอันนี้มะลิใหญ่ๆพี่น้องติดบักแว่แหง คันขาดอันนี้นี่ แม่นบ่ได้นอนลูกกลางคืนนี่ เพิ่นสิมักดูดหน้าก็ใหญ่ แขนก็ใหญ่ ใหญ่ก่อนอ้าย มะลิเอ้ย
บ่ทายตอนมักหยอกตอนหัวฮะ
เอาเพิ่นนอนก่อนนี่
อืม
ไปหาพ่อเพิ่นกันมื้อแรกของการเปิดร้าน เป็นมิดๆเพราะว่าคนก็ยังบ่กล้ามาหาเราพี่น้อง เขายังย้านอยู่ จ๊ะเอ๋ เฮ็ดอิหยังอีกล่ะ
ล่างอันนั้น ตู้อบตู้ผักไข่
ตู้ปลาไข่
สิเอาเมื่อว่าเมื่อเฮือนอยู่ดุม
งั้น
ดีใจพี่น้อง
เพิ่
<laughs>
นมีเฮือนอยู่ลุ่มล่ะ <laughs> เฮือนที่เฮ็ดด้วยตัวเอง หลังแรกเนาะ
ดีใจที่พอกับน้องชายหายเป็นแบบนี้ แล้วทุกคนก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติไปเวียกไปงานบัดหลังจากที่ ปิดร้านไป10กว่ามื้อแม่กับพ่อ จนที่อยู่บ่เป็น
หลังจากแบบว่าเพิ่นเปิดให้ปุ๊บบัดนี้ เมื่อเซพี่น้อง
เดี๋ยวก็เมื่อโดดเปิดมื้อนี้ ออกห้องหมอมื้อนี้ก็เมื่อซี่มื้อนี้
<laughs> แบบ ว่าคือสิอยากไปแฮงล่ะไปบ่ได้อิหยังมาได้เลยมื้อนี้ ได้ข้าวผัดกับอันนั้น <laughs> อยากไปเปิดหูเปิดตาแบบว่าเพิ่นแบบติดดุน แบบอยู่แต่ในเรือนเนาะ ร้านเราก็สิบ่ค่อยมีคนเพราะว่าเขายังบ่กล้ามาเทื่อก็อีกแหละจักระยะหนึ่งพู้นแหละ แต่เราก็เปิดไว้พอให้แบบแนมเปิดหูเปิดตาแหน่อยู่แต่ในเรือนหลายเราก็เมื่อยแต่ว่า พอน้องเกมกับสาวหนิงก็ไคแหน่เพราะว่าอยู่ลุ่มเดะอยู่ลุ่มมันก็เดินกว้าง ไปไสเด้แม่
สบายดียามแลงเนาะพี่น้อง แล้วก็หลังจากที่บ่กี้ถ่ายคลิปไว้ อยู่เฮือนแล้วก็เนาะแล้วก็กลับลงมา ทำสวนต่อพี่น้อง นี่เป็นหญ้าที่บอกกี้ปลูกไว้ เผอิญว่าก็ได้มาถางหญ้าออกซะพี่น้อง รู้สึกว่ามันสิรกหลายเนาะ มันมีหญ้ามันก็ ข้อดีของหญ้าก็ดีอยู่ดอกพี่น้องมันเฮ็ดให้ดินซุ่มเนาะหญ้านี่ก็ได้แต่ถ้าว่า มันหลายๆมันก็หยาดฝุ่นหยาดน้ำ ของหญ้าเฮา เมื่อกี้ปลูกหญ้าหวานไว้ แล้วก็จะเสริมอีกพี่น้อง เสริมออกมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เสริมตามคู่เองเนาะแต่ละอัน แล้วก็พริก ที่หลังจากที่เอามามันเดืองแห้งพี่น้องแล้วก็ เมื่อกี้มาหดน้ำมันเริ่มเขียวแล้วก็เริ่มแตกออกมาบ่ฮู้ว่ามันเฒ่าบ่เนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิเฒ่าหรือบ่เพิ่นเอามาให้เฮานี่ก็ได้ หรือว่ามันสิแตกโป่งออกมาได้เก็บตลอดปีบ่พี่น้องถ้าเก็บตลอดปีก็คือสิดีเนาะบอกกี้ก็ได้เอาลงดินซะพี่น้องเอาลงดินแล้วก็ เอาฝุ่นห้องก้นแล้วก็ มีเพื่องปกหนาเนาะเป็นพุ่นขี้ไก่พี่น้องเป็นมูลไก่เนาะ เฮ็ดตามเพิ่นแนะนำเนาะ มีทั้ง อาบ่าวนาสาวหรือว่าเอาอาปาลุงเพิ่นแนะนำมา ว่าให้เอาลงดินลองเบิ่ง มันอาจจะเกิดงามเนาะ เพราะว่าอยู่เทิงมันอาจจะบ่ได้รับฝุ่นที่เพียงพอหรือว่าน้ำที่เพียงพอ ก็เลย ลองเอาลงเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นสิแตกออกมาได้เก็บกินหรือบ่ มันเป็นพริกหยังพริกขาวธรรมดานี่มั้ง เอาซุมนี้ก็เอาลงเบิดพี่น้องตัวนี้เป็นบักพริกไทยบ่ และพริกยาวๆจังซี่เนาะ เก็บไหลแล้วบ่พี่น้องซ้ำนี้เนาะสอบถามแหน่ว่าเฮาสามารถกินได้บ่ ซ้ำนี้เนาะ หรือว่ายังอ่อนอยู่บ่หรือว่าแบบได้กินสุกอย่างเดียวบ่ พริกเนี่ยนี่หรือว่าเฮาสามารถเก็บกินได้ กำลังแตกออกมาหลาย เฮ็ดเองพี่น้อง เฮาบ่ได้จ้างผู้ใดเนาะมีเหือมีแฮงเฮาก็เฮ็ดเองจังซี่ ถางหญ้าออกค่ากระเดว แล้วก็สิขยายไปต่อพี่น้องเรียนไปพุ่นละสิเป็นเอาเนเปียมาลงเนาะ ตัวนี้เป็นหญ้าหวานให้ไก่ เนเปียก็สามารถให้เป็ดให้ไก่ได้พี่น้องลดต้นทุนไป เฮ็ดสวนทำสวนไปพี่น้อง เป็นสวนผักตัวนี้ก็เป็นสวนผักเนาะ กำลังปลูกอยู่บ่ฮู้ว่าสิเป็นสิเกิดบ่นี่เป็นผักที่เกิดน่าจะเป็นผักกาดหลอกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นผักกาดหยังยังบ่ทันแน่ใจถ้าเบิ่งบัดใหญ่เนาะ อันนี้เป็น ข้างหมักแตงหมักถั่วแล้วล่ะพี่น้องสำเร็จละ ใส่เป็นเสือกเนาะใส่เสือกเป็นตาข่ายเพราะอันเนี้ยมามันจะแปลนตาดีถ้าเราใส่ข้างใหม่ มันจะรู้สึกว่าเป็นหกๆเห็นเขาจะใส่ได้เนาะ เป็นข้างเป็นเหอะใหม่เป็นหยังมันรู้สึกว่าหกตานะพี่น้อง ก็เลยลองใส่เสือกเบิ่งเนาะ ทดสอบเบิ่ง หยัง บ่ทันมา บรรยากาศยามแลงพี่น้องเด็กน้อยหลายหลังบ้าน มาปิดคลิปแต่เพียงส่ำนี้เด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงทั้งครอบครัวบ่าวกี้เนาะ กับผ่านพ้นมรสุมตัวนี้ไปแล้ว กับขอบมกขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงหลายๆเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี